เฮ้ย มาไง โอ้ยงูเยอะแยะเลย อันนี้งูใช่ไหม
ตัวอะไรไงตัวอะไร
อันนี้ดูงูมาไงนะ โอ้ยอันนี้งูเลย อันนี้งู อันนี้งูเขียวนะครับ อันนี้เขาบอกงูนะครับ นี่งู
งูสีขาว
งู อันนี้งูนะ
งูสีขาว
เอออันนี้งูของพ่อนะ งูของพ่อก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ขาวพ่อ
สีสีขาว
งูเห่าอย่างเงี้ยนะงูเห่า
งูสีขาวงูสีขาวอ้วน
โอ้ มีงูสีขาวด้วย
ไหนงูสีขาวจับมาดิ
นี่มีงูสีขาวของมาไง มันเป็นอะไรที่ปั้นง่ายสุดๆเลยนะงูเนี่ย
ครับต้น
เออวันนี้ก็ มาไงนะครับ
เอ้า ครับได้
โอ้ยกระต่ายพ่อเหรอ เดี๋ยววันนี้มาไงจะมา เล่นดินน้ำมันให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่เลย มีสีอะไรบ้าง มีสีอะไรบ้าง
สีน้ำมัน
มีสีอะไรอีก อ่า อันนี้นะ อันนี้พ่อก็จะแกะให้มาไงนะ วันนี้ เราไปซื้อดินน้ำมันมานะครับ ยี่สิบบาท นี่ ยี่สิบบาทนะ ก็เป็นของเล่นที่ไม่แพงนะครับ ของเล่นมาไงครับ แต่ก็ พยายามจะหาของเล่นที่มัน มี เอ่อประโยชน์หน่อยนะครับ เฮ้ย อันนี้สีอะไร เดี๋ยวอุ้ยหอมด้วย หอมด้วย เฮ้ย หอมด้วย เอานั่งดีๆ นั่งดีๆ เออ นั่งดีๆ นั่งรอดีๆ โอ้โห เห็นปะนะ วันนี้มีกล้องของทางใกล้ด้วยนะ นี่นะ เฮ้ย มีสีอะไรแกะทีละอัน แกะทีละอันครับ มีสีอะไรบ้าง อันนี้สี อันนี้สี อันนี้สี
สีฟ้า
เออ อันนี้สี
อันนี้สีขาว
เฮ้ย สีอะไร
สีน้ำตาล
เฮ้ย สีอะไร
สีน้ำตาล
สีดำ
สีดำ
อันนี้สีอะไร
สีเหลือง
อันนี้สี
อันนี้สีฟ้า
อันนี้สี
อันนี้สีเขียว
อันนี้สี
อันนี้สีฟ้า
เนี่ย อันนี้สี
อันนี้สีเหลือง
อันนี้สี
อันนี้สีส้ม
อันนี้สี
อันนี้สีแดง
อันนี้สี
อันนี้สี
สีแดง อันนี้สี
สีชมพู
โอ้อันนี้สี เอออ่ะเราจะเล่นสีอะไรก่อน เราจะเล่นสีอะไรก่อนครับ นี่นะเราก็จะเล่นนี้ก่อนนะเนี่ยบี้ก่อนไงต้องกำนี้ก่อนเนี่ยกำนี้กำนี้นี่ นี่นวดนวดมันก่อนนวดมันก่อน นวดมันก่อนเอาบี้เอามาไงลองบี้ดิเอาสีแดงอ่ะนี่นวดสีแดง นวดสีแดงก่อน นวดบี้ ก้อนกลมๆ นวดเลยบี้ เอออย่างนั้นแหละ บี้งี้บี้งี้ เดี๋ยวพอบี้สีม่วงนะ บี้เข้าไป เออวาง พอบี้สีอะไร เฮ้ย อะไรก็ทำได้นี่ ต่อไป ต่อไปรีดอ่ะทางนี้แล้วก็รีดทางนี้รีด รีดอย่างนี้อ่ะรีดอ่ะรีดยังไงอ่ะ โอ้โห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  โอ้โหเดี๋ยวพอรีดให้ดู มันก็ติดอย่างนี้ไงนี่อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็ไปข้างหน้าอย่างนี้ ขึ้นมาอย่างนี้ รีดทางซ้าย แล้วก็รีดทางขวา
อ่า
แล้วก็ปั๊มทางนี้สิเดี๋ยว เอาทางนี้
ไอ
ปั๊มออกมา เฮ้ยไหนยก เฮ้ย
ไฟ
เฮ้ยรูปอะไรเนี่ย
ดูสีโต้
รูปอะไร
สีโต้
รูปอะไรเนี่ยแอปเปิลป่ะ ใช่ป่ะ
ใช้เอปเปิ้ล
เหรอใช่ไหม ใช่แอปเปิลไหม
ให้
ใช่แอปเปิลไหม
เอปเปิ้ล
เอาใหม่ เอาเอารีดรีดเองรีดเอง รีดเองรีดเองเออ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 รีดเองรีดรีดตรงนู้น เอา รีด เอาเอานี่เอาบ้านทางนี้ทางนี้ทางนี้ต้องเอาทางแหลมลงอย่างนี้ ไม่ใช่อีกทางหนึ่ง ทางนี้กดทางนี้กดทางนี้กดไปลง นะ กด กด เฮ้ย เฮ้ย อันนี้รูปอะไร เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอันนี้รูปบ้านนะ เนี่ยสีอะไรอีกเวลานั้นก็บี้ใหม่เนี่ยกำใหม่อย่างนี้ กำใหม่อย่างนี้อ่ะแล้วก็เอารูดใหม่รีดใหม่ ไม่ใช่เอานี้ นวด หันมาอย่างนี้ นี่เล่นตรงนี้ นี่มารีดตรงนี้รีดตรงนี้ รีดตรงนี้ อ่าแล้วก็ทำดิ ไหนทำ อ่ารูปอะไรนะแอปเปิลเหรอ เฮ้ยยกออกมา เฮ้ยเก่งมาก นี่เองอะไรออก อ่า โอ้โหไม่สวยเลยเอาใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เอาสีเขียวมาเอาสีเขียวรีดสีเขียว
สีเขียวแอปเปิ้ล
เอาสีเขียวแอปเปิลเอารีดก่อนรีดก่อนสิ นวดก่อน นวดเลย
อู้อู้ ออกมาได้อ่ะ
เดี๋ยวค่อยๆแกะลูก ดินน้ำมันกินไม่ได้นะรู้ไหมครับ
กิน
กินได้ไหม
มากิน
ไม่กินกินไม่ได้นะครับรู้ไหมครับ ห้ามเอาเข้าปากนะครับรู้ไหมครับ รู้ไหมครับ รู้ไหมครับ อืมอืม ยังไงวะรู้หรือไม่รู้ เฮ้ย โอ้ได้อีกอันนึงแล้วอันนี้บี้ใหม่ อันนี้พ่อรีดให้ดูนะแต่พ่อรีดให้ดูนี่ อ่ะ อ่ะปั๊มใหม่ ปั๊มใหม่อันนี้ปั๊มตรงนี่ตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวที่ก็ปั๊มก่อนสิลูก เฮ้ยเอาไปแปะกันได้ยังไงอ่ะ มันก็ปนกันเลยสิ สีมันปนกันไหมอ่ะ แล้ว มาไงเล่นเลอะเทอะแล้ว สีปนกันแล้วเห็นไหม
อะไรอ่ะ ไม่เห็นมันเป็นบ้านเลย
สีปนกันแล้วอะ เป็น เล่นไม่เต็ม step แล้วไม่ไม่ไปตาม step แล้ว
เอาหัดมือหัดกล้ามมือ
หัดบี้กันลูกเออ คือเด็กก็ยังไม่จินตนาการเขาก็ยังแบบ อ่าเอามารวมกันที่ลูก เอาดินน้ำมันทุกสีมารวมกันนะ จับมันมารวมกันให้ได้แล้วก็ปั้นใหม่ เนี่ยรวมกันได้ โอ้โหโอ้โหปั้นอย่างนั้นเลยเหรอ เอออันนั้นสีอะไร เอาสีม่วงเอาสีม่วงรวมสีม่วงเอาสีแดงรวมสีแดง เห็นไหมเนี่ยเวลามันอยู่ด้วยกันแล้วมันก็ สีมันก็จะเพี้ยนแล้วนะสีเนี้ย
ร้อนเหรอ
นี่ดูพ่อทำ มาไงดูพ่อทำ นี่
โอ้
ดูสิ
อันนั้นเขาเรียกอะไรอะ
ดูนี่เรามีหลายสีด้วยเห็นไหม ไหนลองปั้นงูสิทำได้ไหม เออปั้นงูพ่อดูดิปั้นได้ป่ะ เดี๋ยวพ่อจะปั้นงูให้ดูเอาไหม เอาไหมนี่ปั้นอย่างนี้ ปั้นนี้ก่อนปั้นนี้ก่อน ยังไงนะอย่างนี้นะ
เฮ้ยงูงู
งูเขียวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ก็จะปั้นแบบงูเห่า อย่างนี้งูเห่าจะมีแม่เบี้ยด้วยงูเห่าจะมีแม่เบี้ยอย่างนี้ด้วยนะ นี่ <laughs> งูงู
เอา
นี่ปั้นอะไร
เอาเอา
งูเห่าเหรอนี่ปั้นลูกมันนะ งูเห่าสีอะไร
เอาสี
เดี๋ยวพ่อจะปั้นให้ดูนะงูเห่าโอ้ปั้นง่ายมากเลย นี่จะสอนปั้นงูเห่าหางมันจะแหลมๆใช่ไหม ใช่ไหมลูก หางมันจะแหลมๆนะ แต่มันก็จะมี
ไอ้ไม้โต
แล้วมันก็จะมีแม่เบี้ยหน่อยนะอย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ งอมันลงอย่างนี้นะเอ้ยแล้วก็วางอย่างนี้ เฮ้
งง
ย
งง งงเขียวงง
งูเขียวเหรองูเขียวมันไม่มีแม่เบี้ยนะ ยังไงก็ปั้นดิลูกไงก็ปั้นเดี๋ยวพ่อเนี่ยเห็นปะ
เฮ้ยงูงู
งูเขียว นี่งูเขียวนะแล้วก็มาทำงี้ไงกดอย่างนี้งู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 อย่างนี้เอ้ยงูเขียว
งูแดงโม
เนาะ อันนี้งูเห่านะครับเนี่ยครับงูเห่านะครับ อันนี้งูเห่านะครับเนี่ยโอ้ปั้นง่ายที่สุดในโลกแล้วงูเนี่ย
อ่ะงู
ก็วันนี้ก็ฝึกกล้ามเนื้อมือนะครับของมางายนะครับฝึกให้มางายนะครับ ก็ฝึกปั้นฝึกอะไรมาตามจินตนาการเขานะครับ
เฮ้ยงู
เฮ้อโอ้ยมีงูด้วยแล้ว
เก่งเว้ย
เก่งเลย นี่ก็เป็นฝึกฝึกไปเลยโอ้ยงูงูจริงด้วย
โอ้ยงูน้อยงูน้อย
งูจริงด้วย
เอาเอา
ไหนงูงูโดนรถทับเป็นยังไงมันจะแบนยังไง อ่ะเอาสีแดงเอางูสีแดงดิ ปั้นงูสีแดง ปั้น นี่พี่ปูนไม่มาแล้วปั้นมาไงปั้นงูเอามาไงปั้นงูพี่ปูนดูก่อน ปั้นงูเดี๋ยวพี่ปูนมาจะได้เออจะได้แบบ
เดี๋ยวพี่ปูนมาจะได้อวด
มาไงปั้นเองนะครับ
แล้ว
นี่นะโอ้โห นี่ครับนี่วิธีการปั้นงูของMARNGAIนะครับ MARNGAIจะปั้นงูโอ้ได้แล้วได้แล้ว ได้งูแล้ว ทำไงเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวพ่อจะบอกให้เนี่ยเอามือมางี้มือมางี้ นี่งูเห่านะแบนๆอย่างนี้สองข้างอย่างนี้อ่า แบนๆสองข้างแล้วก็ยกขึ้นมา
งู
อย่างนี้โอ้ยงูเห่า
เอาวางไว้เอา
เออเอาวางไว้โอ้งูเห่ามาไงนะเนี่ยโอ้โหงูเห่า งูเห่ามาไงนะเนี่ย งูเห่ากัดตายนะลูกรู้ไหมครับ มาไงกลัวงูไหม
กงง่ายอยู
ไม่ก่ลัวงูเออให้มันงูมันมาก่อนต้องรีบหนีนะงูห้ามเข้าใกล้นะครับรู้ไหม
เคยเห็นงูไหม
กูครับ
เออเอานี่สีอะไร
งูจริงงู
อ่าปั้นงูเลยอันนี้พ่อปั้นให้ปั้นตัวใหญ่เลย
งูเห่าอ่ะเคยเห็นไหม
งูเห่าตัวใหญ่นะ
เคยเห็นไหม รู้จักงูเห่าไหม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหถึงแล้วหางแหลมหางแหลมแหลม หางแหลมแหลม หางแหลมแหลม โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำทำเบี้ยเบี้ยทำเบี้ยเบี้ยนี่ดูดูดู นี่โอ้ยหางแหลมแหลมดิอันนี้ทำแม่เบี้ยใช่ไหม อันนี้หางแม่เบี้ยก็ยกยกหัวขึ้นมาอย่างนี้ยกหัวขึ้นมาอย่างนี้ฟู อย่างนี้นะ แล้วพ่อก็จะใส่ลูกตาให้สองลูก อย่างนี้ใส่ลูกตา ลูกตางู อย่างนี้นะนี่มีงูเห่านะครับ
โอกากาโน
โอ้โห เอออันนั้นตุ๊กตามันเล็กมองไม่เห็น โอ้
งูน้อย งู วางไว้
เออวางไว้วางไว้ปั้นสีอะไรงูสีอะไรอีก
งูสีฟ้า
งูสีฟ้าเอาเลยปั้นเลยลูก เอาสีเดียว เอาตัวใหญ่เลยเหรอ เอาทีเดียวเลยเหรอโอ้ โหดร้าย
เก่งเกินไปแล้ว ทีละอันก็ได้
ทีละอันก็ได้ลูก
โอ้ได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 ้อย่างนั้นได้ลูก
ไหนมาปั้นกลมๆดิปั้นกลมๆยังไงอย่างเงี้ย
ปั้นลูกกระสุนได้ไหม
ปั้นลูกกระสุนไป ปั้นลูกกระสุนได้ไหม เนี่ยดูนะดูพ่อปั้นลูกกระสุนนะปั้นอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเนี่ยปั้นอย่างเงี้ยดูดู นี่ดูสิ โอ้โหนี่ไง อย่างเงี้ยได้ไหมอย่างเงี้ย ปั้นได้ไหม <laughs> ตัวอะไรเนี่ย
ตัวงู
โอ้โห งูอะไรมันเป็นอย่างนั้นเรา โอ้โหงูอะไรอ่ะ
วางไว้แล้ว
งูเขียว อันนั้นลูกตามันใช่ไหม
นะคะ
โอ้โหลูกตามันเลยเหรอ โอ้ยงูเห่ากัดแล้ว งูเห่ากัดแล้วเนี่ย โอ้ เล่นอะไรอีก ปั้นอะไรอีก
ปั้น
ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี มางายนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผมเดี๋ยวเราจะเล่นให้มางายฝึกมือไปก่อนนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าชอบมางายก็กดไลค์กดสั่นกระดิ่งให้มางายด้วยนะครับ บ๊ายบาย
heart
heart ด้วย อืม <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนหน่อย
ครับต้น
ครับเพื่อน